จำได้หรือเปล่าเมื่อครั้งที่ท่านตรัสลูและประธรรอยู่ที่ใต้ต้นโพท่านบอกว่าตราบใดที่พุทธบริษัททั้งหลายยังไม่ตั้งมั่นในพระธรรมทั้งมนุษย์เทวดายังไม่ได้บรรลุมรรคผลและพระพุทธศาสนายังไม่เผยแผ่ภัศารไปทั่วสารทิศแล้วตราบนั้นจะยังไม่ปรินิพาน ถึงตอนนี้ท่านก็สมประสงค์แล้วจงปรินิพานในวันนี้เถิดจะทรงทำประโยชน์แก่สัตว์โลกให้ลำบากต่อไปทำไมพยามารท่านอย่าได้ทุกข์ร้อนวิตกกังวลใจให้วุ่นวายไปเลยนับแต่นี้ต่อไปอีกสามเดือนเราจะปรินิพาน ขอให้ท <ś webinars> ่านรักษาวาจาด้วยเถิด พระพุทธองค์อยู่ดีๆทำไมถึงเกิดเหตุอัศจรรย์แผ่นดินไหวขึ้นมาได้เล่าพระพุทธเจ้าค่ะอานอน์เหตุให้เกิดแผ่นดินไหวนั้นมี8ประการคือ 1. ลมกำเริบ 2. ผู้มีฤทธิ์บันดาล 3. พระโพธิสัตว์จุติจากดุสิตเทวโลกโลงสู่พระคันสี่พระโพธิสัตว์ประสูติห้า พระพุทธเจ้าตรัสรู้ 6. พระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมจากกับประวัตนสูตร 7. พระพุทธเจ้าปลงอายุสังขาร 8. พระพุทธเจ้าปรินิพานบัดนี้เราได้ปลงอายุสังขารแล้วต่อแต่นี้ไปอีกสามเดือนเราจักปรินิพานด้วยเหตุนี้จึงเกิดแผ่นดินไหวขึ้น โอ้ขอพระพุทธองค์จงทรงพระชนอยู่ต่อไปอีกจนสิ้นกับหนึ่งเพื่อจะได้โปรดเทพ,พย,ยดาและอนุเคราะห์สัตว์โลกด้วยเถิด อาน o n เหตุใดจึงมาวิงวอนเราถึงสามครั้งละ่ะพระพุทธองค์ได้ตรัสว่าผู้ใดเจริญอิทธิบาทถ้าปรารถนาจะมีชีวิตยืนยาวตลอดหนึ่งกับหรือมากกว่านั้นก็ย่อมกระทำได้ข้าพระพุทธองค์จึงกราบทูลวิงวอนถึงสามครั้งอานอน์เวลาที่ผ่านมาเราแสดงในมิตโอภาษถึง16ครั้งคือ ที่กรุงราชคลึอสิบครั้งที่เมืองภัยสาลีหครั้งในครั้งที่สิเราได้แสดงก่อนปรงอายุสังขารที่บริเวณปาวาราเจดีเมื่อครู่นี้ถ้าเธอกล่าวขอในที่ใดที่หนึ่งเราก็จะห้ามเพียงสองครั้งและในครั้งที่สเราจะรับตามคำขอแต่บัตรนี้เราได้รับคำพยามาณ ปรองอายุสังขารแล้วสิ่งใดที่ตถาคตได้สละแล้วคลายแล้วละแล้วปล่อยวางแล้วแล้วจะให้นำกลับคืนมาย่อมไม่สมควรอย่างยิ่งอานอน์สังขารทั้งหลายมีความไม่เที่ยงเป็นธรรมดามีเกิดขึ้นก็ต้องมีดับไปในที่สุดปรินิพานเป็นที่สุดแห่งสุข จะหาสิ่งอื่นใดมาเสมอเหมือนมิได้